เคสวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้เราก็จะ พาไปดูข้างใน ไปดูหน่อไม้นะคะวันนี้มาสองคนนะคะ มาสองคนกับลุง ให้ คิมาโช
行きましょう。
เอ๊ะ ขึ้นรถไปเหรอโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรงโน้นนะคะเพื่อน เนี่ยตามลุงไปนะคะวันนี้ จริงๆแล้ววันนี้ลุงเป็นคนคิดนะ เราไม่ได้อยากมา เพราะเรามาแล้วสองรอบ ก็เลยบอกว่า ไปด้วยกัน ก็เลยมานี่ อู้ มาสองคนก็ยังชั่วนะ ให้ ดูเด็กสตาคะ อะไร
こっちは別の人のマウンテンな。
โอ้ยไม่ต้องบอกฉันหรอกฉันมาประจำ
ここから私たちのエリアだ。
ลุงพยายามจะบอกว่าตรงนี้ที่คนอื่นนะตรงนี้ที่เรานะ ที่ฉันนะ
どっから行くかな。
<laughs> โกจิ ลุงจำไม่ได้แหม เดี๋ยวเรานำเอง
もうここだね、道は。
ฮะ วาชินิไก อิตาการะ นี่
ここ行った。
よくわかる
うん。私何もカットしないからわからない。草だらけね。
ฮู้ฮู้ฮู้ มีแต่ เดี๋ยวไปเดินไปตรงไหนที่หักไว้ ฝนตกค่ะเพื่อนเอาเดินตรงนี้ดีกว่า ฝนตกค่ะ อ๋อลืมเอากระดิ่งมาใช่ลืมเอากระดิ่งมา ฝนตกเมื่อคืนมันก็จะ เปียกๆหน่อย ถึงแล้วค่ะเพื่อน มาเร็วมากเลยเพราะเราชินทาง นี่นะป่าไผ่ ซูซูจินะคะ ตะกุหลาบพันปีเริ่มร่วงแล้วนะคะ เจอฝั่งนี้มาอีกวันนี้มาอีกข้างหนึ่งนั่นด้วย นี่ไง วันนี้มาอีกฝั่งหนึ่ง มันจะหาคนเดียวฝั่งโน้นนะ ยังหิ้วออกไปไม่ไหวเลย วันนี้พาลุงมาก็เลยมาฝั่งนี้ เดี๋ยวทำทางไว้ก่อน
もう一回降りなくて。
จากลุงทำไมไป <laughs> ลุงตลกว่ะไปตรงที่มันรกๆเข้าไปทำไมอะ โกจิ โอโซพนักงานขุดมาแล้ว วันนี้เรามีคนขุดนะคะ ว้าว ได้แล้ว นี่ ก็
取れた。
ไม่ได้ใหญ่ไอ้ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่มากกำลังโอเค
いいね。
อี
いい。
ให้ใจ
袋に入れな。
ลุงเจอนะแต่บอกว่าใหญ่มากโอ้โห โอเค โอเคสกิริ
でも取るな。
ใหญ่เกินไปหรือเปล่า แต่ว่าลุงเอานะโอ้โห แบกไปกินได้อยู่ตรงปลายๆมันอะ
ああ、上は、うん、食べられる。
そうですね
間違ってうーちゃん、踏んづけちゃった。
โอ้โหอันนี้
スタンプの。はい。
อ๋อได้เจอบุยุงบอกว่าแกเหยียบนะโอ้เป็นไรหรอก
ちゃんなっぱいに目が悪いから。
ไป โอเคไปต่อ ฝั่งนี้ยังไม่ได้หานะ งั้นดูป่าดงดิบเลยกว่าจะได้แต่ละอันนะ กว่าจะได้แต่ละอัน
ほら。
เพื่อนๆเจอ โหมันมีใครมาหักด้วย มีคนมาขโมยฉันว่าแล้วฉันเห็นเท้า
うーちゃんほら、あったよ。
เห็นทางคนเข้ามานะจริงๆด้วย เพราะว่า โอกาสัง
音でお母さん足が痛くて来れないよ。ほら、ちょうど小さいのあったよ、うーちゃん。
ไม่มีทางมาหรอกเพราะว่าแกปวดขา
取って。ほら。
เจอขโมย ให้ เจอหน่อไม้พอดีเลยอันเล็ก มีขโมยว่าแล้วเราเห็นทางคนเดินเข้ามากันเพื่อน ได้เลยก่อน
わからん。
มีคนมาขุดไอ้ครั้งแรกที่การมา มันหามันไม่มีสักอันน่ะแสดงว่ามัน แล้วการก็เห็นทางคน เดินน่ะ ลองไม่เชื่อลองไปดูคลิปแรกที่การมาเราเจอเห็ดอ่ะ การบอกเนาะเหมือนมีทางคนเข้ามานะ โอเค
はい。
นี่โอ้กำลังดี โชคดี นี่นะคะ ดูเขาหักอันใหญ่ไว้เนาะ แล้วก็ไม่เอาไป ทิ้งไว้ให้เห็นว่ามีขโมย
はい。
ฟ้า
もっと探
ตอนเต็มไหมอะ เดี๋ยวนะ โทษนะ ตรงนั้นก็มีคน ลุงบอกว่ามีคนแบบว่าขุดไปนะเพราะว่ากันยังไม่ได้มาทางนี้นะ ไปขุดคราวที่แล้วที่หิ้วออกไปอะทางนู้นเนาะ นี่ก็มีร่องรอยนั่นเพื่อน หรือว่าหมีวะ
熊だな、うーちゃんこれ。
คุมะ ผมเพราะว่าถ้าเป็นคนมันต้องเอาไปนะโอ้ยนี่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 อันเล็กด้วย โอ้ยตายหมีไม่ใช่คน นี่ค่ะ นี่ไง นี่นี่นี่ นี่ต้นไผ่นะมันนี่โดนเขี่ยเขี่ยแบบเนี้ย ตัด ตัดตัดตัด โอ้โห ดู คุมาด้าโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบออกไปจาก ที่นี่ละค่ะเพื่อน
うん。
เขาไว้นะ
怖いな。
ให้
熊さん怖い。
<laughs> เอ๊ะไปกลับแล้ว นี่ค่ะรีบออกมาเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกว่า ได้กี่อัน ต้องรีบออกเลยเพราะว่า รวมนี้นะคะ นั่งโกเขียว
トラックのところに出してみるか。
はい。
ここ。
ไม่ทันลง5 6 7วันนี้ได้7อันค่ะ
疲れたな。
เหนื่อย <laughs> แหม วันนั้นเรามาคนเดียวโคตรเหนื่อยเลย8อัน ทั้งถ่ายทั้งทำเนาะ ทั้งถ่ายทั้งขุด แกเลย
取りました。
ให้ ลุงบอกว่าได้เยอะๆได้เยอะเลยนะ ถ้าเราไม่กลัวหมีเราก็อาจจะเดินหาอีกแต่ว่ากลัวหมี ใส่รถไปวันนี้เรา สองคนนะฮะ โอเค เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
うん、バイバイ。
บ๊ายบายはい行きましょうโอ้โห นี่หมู่บ้านของเรา ทางลง
ウクライナは今3ヶ月も後になったって。ハーベストできるかな。
นี่ทางลงนั่นเพื่อน ถ้ามามอไซค์ก็จะง่ายขึ้น
日本はやっと今プラント、この季節は変わっておられる。
เป็ดน้ำค่ะเพื่อน ตัวเดียว
泳いでる泳いでる。
ไปนู่นแหละ
最初ここにいたの。
ฮิตริอิปิกิ かわいそうねหนึ่งตัว
うん。
อะไรนะนกเป็ดน้ำ